สวัสดีครับ อ่า นี่นะครับ ผมมีเมนูมาแนะนำเลยนะครับ เนอ วันเข้าพรรษานะครับ วัตถุดิบนะครับ ที่มีก็คือนี่แหละครับ โอ้ ห่อนึ่งนะครับ ไปบูชาวัดมานะครับ เอาอย่างเงี้ยแก๋งโฮะหรือคั่วโฮะนะครับเนาะ ซึ่งห่อนึ่งนี่นะครับห่อหมูหัวเป็นเป็นห่ออย่างห้องนะครับดังพ้นกับห่อไก่ห่อปลา นะครับห่อ หมูห้องนะครับห่อนึ่งหมูห้องนะครับ เนี่ยเราไป บูชามาหรือบูชามานะครับอืมนี่ครับ สังเกตครับห่อนึ่งไก่อย่างนี้เนี่ยมันจะมีไม้อันเดียวนี่คือจะเป็นเนื้อทั่วไปนะครับ ถ้าไม้นี่มีเสียบสองอันนี่แสดงว่ามันเป็นเครื่องในมาถึงตุ๊นะครับมาถึงมาถึงเด็ดขาด <laughs> วัตถุดิบเป็นย่างครับผักที่เขาจะใส่นะครับ ก็มีนะครับ ยอดโกสนนะครับ ใบบักกูด แล้วก็ขาดมาได้ก็คือนี่นะครับ นอส้มนะครับ ต้องนอส้มนะครับ บ่ได้นอไม้นะครับ ต้องนอขวบนอปีนะครับ มันถึงมากินออกโอโอหน่อยนะครับ มันถึงจะล้ำครับโอเคครับเดี๋ยวเขาจะไปห่อนึ่งกันมารุ่นกันพอนะครับ ว่ามีอย่างพ่อง ครับอยู่ในนี่นะครับ โอ้ได้นักขนาด เขาจะง่ายแล้วกับเบิ้ลเขาจะไปเอาไปแจกญาติพี่น้องนะครับ ใส่ถุงไปนะครับเนาะเดี๋ยวรอไอเดียนะครับตัวมา เดี๋ยวมาแกะรุ่นกันพอนะครับ มามาพอหอแรกเลยนะครับ ว่าเจ้าบ้านคน เนี่ยห่ออย่างมานะครับ โอ้ นี่หนังหนาน้อยมันแน่ใจเนอะ ล่างหมูนะครับเนาะ ครับโอเครวมเลยนะครับ ดูสักสองสามห่อนะครับ โอ้ส่วนนี้เป็นปลานะครับ อ่านะครับ ปลาได้เก็บไว้ก่อน เขากลัวแบบก้างมันหนักนะครับเนาะ วันนี้กับปลาเหมือนกันนะครับ เขาจะเน้นไก่กับหมูนะครับเนาะ ครับ ห่อเก็บไว้ก่อน ปลาบ้านเฮาก็นักเหมือนกัน ส่วนนี้ อันนี้ก็ปลาสามห่อนะครับปลานะครับ เขาจะเน้นหมูกับไก่นะครับเนาะอืมครับ หน้าพอสอง ห่อสุดท้ายนะครับ สามห่อสุดท้าย ส่วนมากจะเป็นปลานะครับบ้านเฮาเป็นมักปลากันเนาะ
นี่ก็เหลือเนาะ
อันนี้เป็นหมู
ใช่นะ
สองห่อ
ก็เขาจะนี่
ไหน
ก็เรา
นะครับ
อืม
นี่น่าจะไก่นะครับ
อืมใช่ไหมใช่
ป่านี่มันก้างมันนักนะครับนี่เขาไปคั่วสมัยครับ
ใช่กินยังไม่ได้
แต่วันนี้ป่านะครับ
ตามตัวนี้หน่อย
เอาไปเอาได้มาแล้วนะครับ มีเน้นไก่หมูนะครับ ป่าเขาบอกเอานะครับก้างนะครับเนาะ เห็นก็บ่มีเนาะ <laughs> เห็นสมอครับ หลวงปุ๊กสนอส้มนี่นะครับเราต้องเอาเป็นล่างก่อนนะครับล่างน้ำก่อนต้องใส่ด้วยนะครับใส่มันกับล้ำนะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะถามว่านี่ เอฟ ซี จะถามว่าใบกุศลอย่างไรนะครับนี่ใบใหญ่นะครับ นี่ก็กินได้นะครับ หวาน ครับ ตัวนี้ก็เป็นกุศลที่มันแดงนะครับแต่นี่หยอดอ่อน ครับเขาก็เด็ด แต่ใบมะกรูดนี่ก็ซอยนะครับ ผักเขาเตรียมรอแล้วนะครับ โอ้ครับไปไหน
เอานี่มันก็ป่ามาเถอะครับ
โอ้ไปวนมาแอว โอ้ป่าน้ำกบพูดหลายๆครับ ถ้าเริ่มห้อนนะครับลงไปคั่วเลยนะครับ อืมแกงโฮะ หรือคั่วโฮะ โฮะในภาษา ภาษาเหนือนะครับ ส่วนภาษากลางก็คือเอามารวมกันนะครับ จูนกัน ครั้งแรกนะครับที่ทำนี่ ครับเพราะเป็นตะกอนเป็นขยมนี่ อ่า มันได้หันสูตรสักกำนะครับเป็นละอ่อนอยู่ เป็นลักเขาเย็นทุกเจ้าขายบนไหลออกวัด <laughs> พูดเล่นกันนะครับเนอะ หน่อส้มโรยลงไปนะครับ นี่ห้อยทำแจก นี่ครับ อยากอยากซองกินกันพอ เพราะเป็นครั้งแรกอย่างเงี้ยเดี๋ยวพักน้ำพักมันถึงออกครับ กุศลรับรองหวานนะครับ อ้าววันนี้เขาจะก้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นไก่เป็นหมูมันจะบะเละนะครับเนอะเอาป่าใส่ในเรียบร้อยนะครับ เอานึ่งป่านี่มันได้ นี่เขาก็ใส่ลูกโดดไปตัวนะครับ เดี๋ยวจะมีผงกะหรี่ด้วยนะครับต้องใส่เนาะ คั่วไปเลยครับ ห่อนึ่งนี่เอาไป อัน นะครับถวายที่วัดนะครับเอาไปตั้งกับข้าวนี่ เดี๋ยวถ้าเก็บไว้เมื่อมันจะเสียนะครับเขาก็ไปบูชาหรือว่า บูชาหรือบูชามานะครับเนาะมาเผื่อมาทำกับข้าว เขาจะไปแจก นะครับอยากกินน่อง คนนี้จิ้มพอนะครับ เอามาเอามาเหมือนนักนะครับเพราะว่า เออ เอามานักลงไปก็เดี๋ยวจะเขินนะหมดเนาะ เขินเหลือๆนะครับ อยากยกน้ำสักน้อยนะครับ ก้นกระทะ มันบางนะครับ ร้อนนอซุก ก็ถือว่าได้แล้วนะครับเราจะมี ผงกะหรี่ลงมาตัว ตอนน้ำแห้ง เพิ่มความหอมนะครับผงกะหรี่ สองซอง เพราะมันเยอะนะครับ อันนี้จะได้แล้วครับ มะกรูดหั่นฝอย เพิ่มความหอมขึ้นมาเห็น ติชมเลยนะครับเมนูนี้นะครับก็กำลังทำครั้งแรกเหมือนกันเอาห่อหนึ่งมาเนี่ยนะครับทำเป็นแกงโฮะหรือข้องโฮะนะครับเนาะ ใช่ผงนัว เอาละครับมันจะปวดละ มันจะได้กว่านี้ พริกมันเป็นเม็ดเป็นเม็ด ครับนี่ไข่แกงแค่นะครับเนาะครับ แต่มันมีน้ำนะครับ อืม เอาละครับได้ละได้ละได้ละน่าจะมากินพอนะครับครั้งแรก ครั้งหนึ่งในชีวิต มากินพอนะครับเนอ อันนี้งดหนึ่งวันแอลกอฮอล์ อืม ครั้งแรกเลยเคยเนี่ย อุ่นห่อนๆ อืม
อ๋อฮะ
หอม หอม
ไม่กินได้ก็จะมา หนูไม่กินนะ
หืม รับคนเหนือเขานี่ฮู้จักแก๋งโฮะนี่นะไอ้คนเนี่ยส่วนมากส่วนน้อยเนี่ยเขาจะเออส่วนมากเขาจะมาทำเองมันเหมือนแต่โหนึ่งเนาะเนี่ยมันเหมือนเข้าพรรษาออกพรรษาแล้ววันศีลยังไงที่บนโหนึ่งไปวัดเนี่ยเอ๊ะลำครับเน้นพัก
แต่มีการมีงานก็เนี่ยอยู่
เอ๊ะ อืมยอด
เนี่ยโชว์นะ
ร้อยเบียร์มากันครับ
เปิดนอมใส่เชียงนะ
อืมใส่ถุงเห็นเนาะเอาไว้คั่ว
เก็บก่อนเก็บเดี๋ยวนะ
อืมเนาะหมดนี่เมนูเนี่ยตักให้ข้างบ้านนี่นะครับขนาดอืมนะครับเพื่อข้างบ้านเป็นหลักใบหมูมาเนาะ <laughs> วันใจหนึ่งเสียงนะครับแบ่งกันกินนะครับหนูนี่ยังจะแบ่งกันกินเนาะมาแล้วครับพรีเซนเตอร์กินแกงโฮะหรือคั่วโฮะ
เก่ง ข้อหกเนาะอ่ะกินหน่อยเดี๋ยวหาก่อนเจ้าอืมเอายัง
จุ๊บโซเห็นไหม
อืมไข่มากเลยก่อนอีกโลเจ้า
อืมครับแต่
อืมอันนี้เฮาอย่างก็อันนี้นี่เนาะอย่างก็เป็นห้องบูชาเนาะ
อ่าปูจามาของหนึ่ง
เจ้าอืมหอมเจ้าเรามาใส่นอใส่อย่างตัวเนาะ
แม่นเพิ่มต้องเพิ่ม
อืมต้องเพิ่มเจ้าเพิ่มนอเพิ่มอย่างก็ใบโกศล
อ่าไปบกกูด
ใบมะกรูดตำเจ้าตำสักตำเนาะ
เมนูนั้นกินได้ได้อยู่ก้ามโอเมนูกินไก่ไม่ได้
อ๋อแต่นี่มันทั้งไก่ทั้งหมูเนาะเพราะว่า
อืมรวมกัน
แล้วแต่ว่าใครจะฮ้อนเรื่องอะไรอย่าง
อืม
อืมกำอืมกำเจ้าอืมห้อนอืม
อืม
อืม
อืมได้เนาะ
เจ้าลำเจ้า
อืมหนึ่งเมนูที่แนะนำกันนะครับวันนี้สุดยอดละ
กินก็เข้า
อืม
ลำ
กินผัดต่อ
ต้องใส่นอขวบว่ะ
ใส่แล้วเหรอ
คือ
หอมหมดอ่ะ
อ๋อนู่น
อันนี้งดแอลกอฮอล์หนึ่งวันกินไง
เอ้ยวันศีลวันพระอย่าให้ขาดอย่าผมบอกเหรอเออ
อย่างเงี้ยคือกัด
เออเฮ้ยเรา อืม เน็ต
อืม
สุดยอด
ได้อยู่เนาะ
ก็เนาะเนี่ยกับเนี่ยขายกัน
อืม
นี่เป็นเมื่อไหร่นะ
ไอ้คนเดียวเนี่ยท่า
เออ เรื่องทำหมายแล้ว
สักคนนะนัดกันได้อะ
เออ
<laughs> มูมูมีตำแหน่งหน้าที่นี่เจียใจมันได้นัดกันแล้วมา
ข้าราชการ
<laughs> ผู้ช่วยล้วนถึงสองล้วนอ่ะ เออ
เออสุดยอด
ได้เนาะเอาละครับเรียกว่านำหนึ่งเสนอเมนูนะครับที่วันเข้าพรรษานะครับเอา อย่างก็ไอ้ โหนึ่งอันเนี้ยแกงโฮะเออสูตรเมืองเมืองเขา โอเค นี่เบียร์ก็มาหากันแล้วนะครับเด้อเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างแนะนำก็คอยติดตามนะครับ ช่วงนี้คลิปน่าจะลงตั้งน้ำผมเนาะน้ำมันลึกละ
ไม่แน่นอน
น้ำเริ่มมาแล้วนะครับ
น้ำมาแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวคลิปหน้าขอป้ากันนะครับจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผม